Smart ที วี เอ ไอ รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า มีอะไรเลิศบ้างไปดูกัน สำหรับ Smart ที วี LG เอ ไอ รุ่น เจ็ดสิบห้า ยู เอ แปดสี่ห้าศูนย์ พี เอส เอเข้าใจง่ายๆเลยนะ
เอาแบบ
สำหรับรุ่นนี้เขามีชิปประมวลผล เอ ไอ Upscale ภาพทำให้ทุกเฟรมเนี่ย ชัดสมจริงมากยิ่งขึ้น ความละเอียดภาพของเขาก็คือ HDR สิบ Pro กันเลยทีเดียวนอกจากประมวลผลภาพแล้ว
นอก
เอ ไอ ตัวนี้เขาสามารถค้นหารายการต่างๆที่เราอยากดูไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงก็สามารถสั่งงานผ่านรีโมทตัวนี้ได้เลยนะ
ราย
แถมยังขึ้นประวัติการค้นหาที่เราเคยดูก่อนหน้านี้ไว้ให้ด้วย สามารถค้นหารวมไปถึงการตั้งค่าต่างๆในทีวี และที่สำคัญ Magic Remote รุ่นนี้เหมือนเมาส์ไร้สายใช้งานง่ายมากๆ ไม่ต้องมาพิมพ์ทีละตัวแล้วนะ ตัวรีโมทก็รวมแอปพลิเคชันต่างๆ ไว้บนรีโมทให้เรียบร้อยแล้ว รวมไปถึงปุ่ม เอ ไอ บนรีโมทที่สามารถสั่งงานผ่านเสียงได้ง่ายๆ สบายๆ และสำหรับรุ่นนี้เขามีจอใหญ่ให้สูงสุดถึง แปดสิบหก นิ้วเลยนะ นอกจากรุ่นใหม่ล่าสุดที่มี เอ ไอ มาช่วยแล้วยังมีอีกหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กราคาประหยัด หรือจะเป็นจอใหญ่ชัดเต็มตา จะสายดูหนังฟังเพลงหรือเล่นเกม ก็มาชมตัวจริงได้ที่ไทยมาร์ททุกสาขาเลยนะคะ